แม่ แม่ดูนี่สิ นี่มันทองนี่แม่
ทองจริงๆด้วยนี่ลูกไปเอามาจากไหน
หนูขุดเจอจากตรงนี้จ้ะแม่แม่มาดูนี่สิเร็ว นี่จ้ะแม่หนูเจอตรงนี้จ้ะแม่ แม่หนูว่าต้นนี้ก็ต้องมีแน่เลยอะ แม่ เฮ้ย แม่
โอ้ โห ทองทั้งนั้นเลยนี่แม่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม
แม่ไม่ได้ฝันจ้ะแม่ ต่อไปนี้บ้านของเราก็จะลืมตาอ้าปากได้แล้วนะแม่ เดลก็ไม่ต้องไปทำงานที่ไหนแล้วด้วยแม่
บิวรีบไปเอากระสอบมาใส่ทองไปอย่าให้ใครรู้ไม่ได้นะถ้าไม่งั้นนะเราโดนฆ่าตายแน่ๆเลย ไปเร็วเข้าไปเร็ว
จ้ะแม่ มา
เร็ว
แม่พี่บิว ทำอะไรอ่ะ เอ้า
โมเดล ลูกไม่ต้องไปทำงานที่อื่นแล้วอยู่กับแม่ที่นี่แหละ
เฮ้ยแม่ผมจบปริญญานะครับให้ผมมาขุดดินทำสวนแบบเนี้ย
ไม่ใช่คือแม่กับพี่อ่ะขุดเจอทองเราจะรวยนะเดล เดลดูนี่สิ
โอ้ย พี่จะบ้าปะเนี่ยทองเธอเนี่ยมันจะไปอยู่ในสวนรกแบบนี้อะพี่ โอ้โหนี่ผมว่าพี่นะรีบกลับบ้านแล้วรีบไปจัดกระเป๋าให้ผมดีกว่า บ้าไปแล้วไร้สาระมัวแต่ขุดหาเผือกหามันกันอยู่ได้โอ้ร้อนก็โคตรร้อนเลย
แม่ น้องไม่เชื่อเราอะ
ไม่เป็นไรลูกเรารีบเอากระสอบนี้ไปเก็บไว้ก่อนดีกว่า
จ้ะแม่
ไปเลย
หนูถือให้
ไป โมเดล ลูกเก็บเสื้อผ้าไปไหนเยอะแยะลูกไปสมัครงานแป๊บเดียวเดี๋ยวลูกก็กลับมาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะแม่ ผมจะกลับมาที่นี่ทำไมครับ ที่นี่มีแต่ความจนไม่มีอะไรที่ผมชอบเลยสักอย่างอะแม่ แม่ฟังนะ ผมอยากอยู่บ้านหรูๆติดแอร์ทั้งหลัง แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่มันสวยๆไม่ใช่ปลูกต้นไม้พวกบ้าๆบอๆพวกนี้
ไอเดลไอ้น้องเลวแกขอโทษแม่เดี๋ยวนี้เลยนะถึงแม่จะจนอะแต่แม่ก็เลี้ยงดูเราสองคนมาอย่างดีนะ
แม่ นี่เลี้ยงดีแล้วเหรอ ผมไม่เคยได้กินข้าวอิ่มสักมื้ออะเสื้อผ้าดีๆผมยังไม่มีใส่ต้องไปรอรับบริจาคจากเขามา รถก็ไม่มีขับ อีกอย่างนะพี่ ค่าเทอมไม่ต้องผ่อนจ่ายอยู่เลย นี่เลี้ยงดีแล้วเหรอ ทุย
นี่แกพูดแบบนี้ได้ไงแกเห็นไหมว่าแม่เสียใจอ่ะแกตอบแทนบุญคุณแม่แบบนี้เหรอไอ้น้องเวร
แล้วให้ผมเกิดมาลำบากแบบนี้ยังจะกล้าทวงบุญคุณผมอีกเหรอ พี่กับแม่ฟังผมดีๆนะ ผมจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่ ผมจะออกไปสร้างอนาคตด้วยตัวผมเอง ผมจะไม่มีวันจมปักอยู่กับกระต๊อบเฮงซวยแบบนี้ไม่ต้องตายหรอก เข้าใจปะ เฮ้ย
ไอ้แก้ว แม่ ไม่เป็นไรนะแม่ มันสบายมาเยอะแล้วอะปล่อยให้มันไปเจอความลำบากบ้าง ส่วนแม่ลำบากมาเยอะแล้วแม่จะได้สบาย ฉันจะดูแลแม่เองนะ
แม่จะสบายได้ยังไง ไอ้โมเดลอะมันจะอดตาย มันทำอะไรไม่เป็นมันเป็นแต่เรียนหนังสืออะ แล้วไปอยู่กรุงเทพอะมันจะหางานทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้แม่แม่ยังจะไปห่วงมันอีกเหรอแม่ไม่ได้ยินเหรอมันบอกว่ามันเกลียดแม่ เกลียดบ้านของเราอะ เอาเถอะแม่ถ้ามันอยู่ไม่ได้อะเดี๋ยวมันก็กลับมาเองแหละ
เออจริงด้วยเนาะเดี๋ยวมันก็กลับมาเองเนาะบิวเนาะ
ไม่ต้องร้องแล้วแม่เข้าบ้านดีกว่า
โอ้ย โคตรร้อนเลย งานก็หายาก อยากจะได้งานทำวะ โอ้ย ร้อนว่ะ เฮ้ย ผมไปสมัครที่นี่ดูดีกว่า ได้งานแล้ว
มาหาใครอ่ะ
ผมมาสมัครงานครับ
จบวิศวะโยธามาเหรอ
ใช่ครับ
ที่นี่ไม่รับอ่ะ ที่เนี่ย รับแต่คนผสมปูนกับก่ออิฐเท่านั้น ค่าแรงวันละ400จ่ายทุกวัน จะทำไหมล่ะ นี่ อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ จบป.ตรีมาทำงานในกรุงเทพ มันก็ต้องเดินเตะฝุ่นอย่างนี้เหรอวะ เนี่ย ถ้าแกยังเลือกงานอยู่นะ รับรองเลยว่าอีกหลายเดือนกว่าแกจะได้งาน ว่าไง จะทำไหมล่ะ โอ้ย เฮ้ย นี่แกอู้งานอีกแล้วเหรอ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ
ครับหัวหน้า อุ้ย อุ้ย บิว ทำไมมือพี่น่าเกลียดแบบเนี้ยอีกินข้าวไม่ลงเลยอะ เฮ้ยพี่แล้วน้ำผมอะ พี่แจ้งผมกินข้าวติดคอตายเหรอ ฮะ โอ้โห
น้ำมาแล้ว โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย แม่ แม่ โอ้ชีสเลียผมเปียกหมดแล้วเนี่ย แม่ซุ่มซ่ามจังอะ
แม่ขอโทษแม่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เดล เดลอย่าโกรธแม่เลยนะแม่ขุดดินทั้งวันอ่ะมือแม่ระบมไปหมดแล้วเนี่ย
เสียลม แม่กับพี่บิวมือแตกแบบนี้เลยอะ ขนาดเราทนไม่ไหวเลย แม่กับพี่บิวยังทนไหวได้ไงอะ
หืม ฉันบอกแกแล้วไงว่าอย่าอู้ แล้วเนี่ยอะไร นี่ฉันตบกระบาลแกแค่เนี้ย ถึงกับร้องไห้เลยวะไอ้กระจอก ฉันว่านะ แกกลับบ้านไปเอากระโปรงมาใส่ดีกว่าไหม
ผมคิดถึงแม่ครับ
ฉันว่านะ แกกลับบ้านไปดูดนมแม่ดีกว่ามั้ง
เออ ผมไม่ทำแล้ว ผมลาออก อยู่บ้านแม่กับพี่ปิวมีแต่เอาใจเราไม่เคยดุด่าผมเลย มันทำให้ผมหยิ่งยโส แม่จ๋าพี่บิวผมสำนึกผิดแล้ว ผมรู้ว่าไม่มีที่ไหนดีเท่าบ้านเราอีกแล้ว พี่บิว พี่บิวพี่ผมกลับมาแล้ว แม่อะพี่ แม่ครับ แม่ผมกลับมาแล้วแม่ พี่บิวแม่เป็นอะไรพี่
แม่ตอมใจอะตั้งแต่แกไปแม่ก็คิดถึงแกทุกวันเลย
โอ้แม่ แม่ดูผมสิผมกลับมาแล้วนะแม่
ใคร นี่ใครอ่ะ
ผมมาเดลลูกแม่เองไงครับ แม่จ๋าเดี๋ยวตอนนี้แม่ไม่ต้องลำบากทำงานอีกแล้วนะ เดี๋ยวจะช่วยแม่ขุดดินหาเผือกหามันไปขายแทนแม่เองนะจ๊ะ
โมเดล โมเดลลูกแม่กลับมาหาแม่แล้วใช่ไหม
แม่
เดล อย่างแกเนี่ยนะจะขุดดินอะ
ผมเป็นผู้ชายนะพี่บิว พี่เป็นผู้หญิงพี่ยังทำได้เลยทำไมผมจะทำไม่ได้อะ พี่บิว ผมขอโทษนะพี่ ผมทำตัวเลวเองอะ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าที่บ้านเราอีกแล้วครับ คิดถึงแม่นะครับ
อืม ป้อนข้าวแม่สิ
ครับ
แม่ก่อน
แม่กินข้าวเยอะๆเลยนะรู้ไหม ของโปรดแม่เลยนะเนี่ย เราจำได้ แม่ผมต้องออกไปขุดดินนะเนี่ยช่วงนี้หน้าฝนพอดีดินกำลังอ่อนเลยครับ
นี่แกหยุดพักสักวันก็ได้นะฉันกับแม่อยากพาแกมาดูบ้านของเรา นั่นไง ชอบไหมล่ะ
บ้านใครพี่บิว
โมเดล แกจำที่แม่บอกแกได้ไหม ว่าแม่กับพี่บิวอะไปขุดเจอทองแล้วพี่บิวเขาก็เอาทองไปขายแล้วก็มาสร้างบ้านติดแอร์รอแกไงโมเดล
นี่ แกยังอยากทำรีสอร์ทอยู่ไหมล่ะฉันกับแม่มีเงินทุนให้แกนะ
แม่กับพี่พูดจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันเคยโกหกแกเหรอ
แล้ว กระต๊อบหลังนู้นนะครับ
แม่ไม่ยอมอยู่บ้านติดแอร์เพราะว่า รอแกมาอยู่พร้อมๆกันอะ
แม่รอลูกกลับมาทุกวันเลยนะเบล
แม่เดี๋ยวขอโทษครับ พี่บิวต้องขอโทษ แม่ผมรู้แล้วครับว่าแม่กับพี่บิวรักผมขนาดไหนอะ ผมผิดเองครับที่ทำตัวแย่ ผมจะไม่ทำรีสอร์ทแล้วนะ เพราะว่าผมอะ อยากทำสวน เหมือนที่แม่กับพี่บิวทำไงครับ เราเป็นชาวสวนก็ต้องทำสวนกันสิ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่นะครับ พี่บิวขอบคุณนะครับ แม่ แม่ต้องอยู่ดูเดลทำความฝันเดลให้สำเร็จก่อนนะครับ
แม่จะอายุยืนยืนเลยลูก จะอยู่ดู ลูกสองคน ไปนานแสนนานเลยลูก
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณนะครับพี่บิว
เข้าบ้านกันดีกว่าค่ะ ไปเดี๋ยวเห็นแม่แล้ว
ได้ครับ